สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขา yokplaypuzzle ค่ะ วันนี้เนี่ยเขาก็ จะมาเล่นเกม ซึ่งวันนี้เขาจะมาเล่นเกมกันเนาะก็คือวันนี้เขาก็จะมา วอร์มมือนั่นแหละ เพราะว่าเราก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเล่นบ้างไม่เล่นบ้างเนาะส่วนใหญ่ก็ จะฝากตัวไว้กับคนที่เป็นคู่กับเรานั่นเองคอยเล่นเนาะ แต่วันนี้คือเขาก็ จะมาเล่นเองนั่นเอง เอ๊ะ งง งงกับคำพูดตัวเองเหมือนกันนะบางที <laughs> ก็สรุปวันนี้ก็เขาก็จะมาวอร์มมือเนาะ เนื่องจากเขาก็ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเล่น ก็คือเล่นไม่บ่อย เล่นไม่บ่อย เล่นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนคือจะเป็นสไตล์แบบเด็กบ้าเกมนิดนึง ตอนนี้ก็คือ เล่นแบบเบาๆ พอหอมปากหอมคอ วันหนึ่งก็หนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ โห เช้ายันมืด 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 โอ้โห กลับจากเรียนก็เช้ายันมืด กลับจากการทำงานก็เช้ายันมืด โอ้โห ช่วงนี้ก็ ขอแบบเพลาๆลงหน่อยเนาะ ก็ประมาณวันหนึ่งหนึ่งชั่วโมง หรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมง อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ วันนี้ก็จะมาวอร์มมือกันหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำ quest ตัวไก่นั่นเอง เพราะว่าตัวไก่เขายังทำ quest ไม่เสร็จเลย ไงก็ วันนี้อาจจะฟังเพลงแบบ โยโย่โยโย่หน่อยเนาะ ก็คือเขาก็พูดไม่ถูกอ่ะ มันเป็นเพลงฮิปฮอปอะเนาะ ก็สไตล์ออดิชั่นนั่นแหละ งั้นก็ไปดูกันเลย กดได้ไม่ได้นี่เพื่อนๆก็อย่าบ่นเขาเนาะ เพราะว่าเขาก็ ห่างหายไปนิดหน่อย ไม่นิดแหละ ก็อาจจะ เยอะๆนิดนึง รู้สึกแบบโคตรตั้งใจกดเลย ใส่ชุดนักเรียนมาเล่นเกมด้วยนะ โอ้ เขารู้สึกว่าเขาลืมกดแดงอะ นี่ถ้าแบบเขาเล่นกับเพื่อนอีกคนนึงนะ โห น่าไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังพอกดได้อยู่ แต่คืออาจจะไม่ได้ โหดร้ายเหมือนสมัยก่อนนะ <laughs> เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆแบบ มีเวลาว่างเล่นกันตอนกี่โมงเนาะ แต่ว่าเขาก็ เล่น เล่นไม่ค่อยเป็นเวลาบอก คือบอกเวลาตายตัวไม่ได้ บางทีแบบวันนี้เขาคิดว่า เฮ้ย วันนี้เขาว่าง พออีกวันหนึ่งอะไรเนี่ยมีนัดอีกแล้ว คือแบบงงกับตัวเองเหมือนกัน นี่ ใกล้ละ อู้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 อย่า อย่ากัดแบบนี้อะลูก เขาไม่ได้ถ่ายนกเขาเนี่ยสักประมาณหลายวันละ เดี๋ยวเขาก็ต้องแบบไปทำคลิปช่องนกเขาอีกเนาะ ถ้าใครแบบชอบนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยก็ไปดูได้นะ ฝากน้องมีตังไว้ด้วย อันนี้คือโฆษณาไว้ก่อน แต่ถ้าใครชอบเกมก็ดูช่องนี้แหละ <laughs> แต่อย่างน้อยก็กด กดมูฟไปแล้วอะ ตังอยู่นิ่งๆสิ อย่าเที่ยวกัดนิ้วด้วย นี่ถ้าไปแข่งนะแม่แพ้เลยนะลูก เออ ต้องอย่างนี้ ดูสิแบบมียูทูบเบอร์ช่องไหนแบบนั่งคุยกับนกบ้าง ไม่มี มีช่องเราเนี่ย อ้ายใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูก ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วอย่างงองแง หิวแล้วยัง กินอันนี้ดีกว่า ผลไม้ กินผลไม้ไหมมีตัง ไหนสวัสดีพี่ๆเขาสิ พี่ๆน้องๆเขาสิ ว่าเนี่ยมาเล่นเกมกันนะ โอ้มาเล่นเกมกันนะ ยังคิดเลยนะ ถ้าสมมติไปแข่งก็คงพานกไปด้วย <laughs> เล่นกับคนอื่นก็ต้องพานกไปด้วย <laughs> ไม่นั้น ไม่นั้นมันงอแงอะ เพราะว่าเราเลี้ยงมันตั้งแต่แบบเด็กมากๆ มันเกี่ยวอะไรกับเกมมันเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมเลยอะ แต่ก็ นะ ก็ ก็เล่นอะ ขออีกเพลงหนึ่งดีกว่า เขายังคิดไม่ออกว่าเอาเพลงอะไร แต่คงเอาเพลงแบบลิขสิทธิ์ไม่ได้เนาะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเนี่ยกลัวโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงมากๆเลย เดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนเพลงก่อน เพลงอะไรเดีย คือถ้าเป็นเพลงของ Audition อะมันไม่มีลิขสิทธิ์นะ บางเพลงนะ บางเพลงก็มีลิขสิทธิ์อะคือโดนไปหลายครั้งแล้วก็เลยแบบ ก็เลยแบบถ่ายถ่ายคลิปของเกม Audition อะได้น้อยมากๆเนาะ จริงๆอะเป็นคนชอบเล่นมากๆเลยนะเกมเนี้ย แต่ว่า เกมเต้นแบบหลายๆเกมอะเวลาถ่ายลงหรือว่าอะไรลงช่องอะมันจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงหรือว่าลิขสิทธิ์เสียงอะไรอย่างเงี้ยบ่อย เขาก็เลย ตังอย่ามาพูดแข่งกับแม่สิ ตัง ตังอย่าทำอย่างนี้อย่ารู้ เห็นไหมแม่กำลังตั้งใจเล่นเกมอยู่อะ น้องเห็นไหมมีตังเห็นไหมลูก เจ้านกน้อย เจ้านกน้อย จุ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  เห็นไหมแม่ตั้งใจเล่นเกมมากๆเลยนะ นี่เพื่ออาหารอาหารนกของลูกเลยนะ ต่อไปในอนาคตอะ ลูกอะต้องเข้าใจนะลูก เอาปาร์ตี้ปาร์ตี้ดีกว่า ไม่อยากคุยกับตังแล้ว ตังอะดื้อ ตังอะดื้อ อย่ากัดนะ ครั้งนี้แบบ เดี๋ยวแม่เสียเซลล์นะ แม่ตั้งเป้าไว้ อ้าย แม่ตั้งเป้าไว้ประมาณ ห้าแสน แม่ตั้งเป้าไว้แล้วนะ ตัง ตังอย่ากัดหูด้วย เพลงนี้เอาขั้นต่ำห้าแสนพอ แม่ตั้งเป้าไว้แล้วนะ เพราะว่าอ้อยอย่ากัดหู อย่ากัดหู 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 ไม่เอา ตังอย่ากัดหัวลูก ที่หลังแบบสร้างอวตารของลูกชายเราตั้งไว้ด้วยดีกว่า เจ้านกน้อย เจ้าอ้วน น้องเล่นไหม น้องมากดไหม เดี๋ยวแม่สอน เดี๋ยวแม่สอนกด เอาไหม เอาไหมตัง แม่เนี่ย เอาไหมลูก อย่ากัดรูจมูก เอาไหมตัง เดี๋ยวแม่สอนน้องเล่น รับรองน้องจะเป็นนกที่ โอ้โห เฟี้ยวเงาะเลย เอาไหมเอาไหม เอาไหม เดี๋ยวแม่สอนเล่นเอาไหม เดี๋ยวแม่ช่วยกดด้วยน้องเล่นด้วยเอาไหม เอาไหมลูก อย่ากัด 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 อย่ากรีดด้วย พูดไปถึงไหนแล้วเนี่ยโห กดมิดกดงงมิดปิดเดียว รัวๆแล้วเพื่อนๆ ตั้งอย่าแกล้งนะไม่ตั้งใจกดอยู่นะลูก เดี๋ยวแม่ไม่ติดฟินอีก ติดแล้ว มันอาการเหมือนคนถูกหวยเลย ไม่ได้นะ เยอะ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  เล่นแบบเล่นอยู่คนเดียวอะ วอร์มมือ แต่ถ้าชวนคนอื่นมาเล่นอะกลัวเขาจะเบื่อไงเพราะว่าเราต้องเลือกเพลงที่มัน ไม่ ไม่ติดลิขสิทธิ์ เพลงนี้ก็ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์แล้วเขาก็หวังว่าอย่าติดลิขสิทธิ์นะ แบบน้องๆบอกว่าพี่คะตัวโคตรเท่เลย แต่แบบทำไมเป็นผู้หญิงเล่นก็เป็นผู้หญิงเล่นไง ก็เขาเป็นผู้หญิงอ่ะเขาเขา จริงๆเขาก็ชอบเล่นตัวหญิงนะแต่ว่า แต่ว่ามันสิ้นเปลืองเงินไง พอเล่นตัวหญิงปุ๊บอุ้ยชุดเดือนนี้สวยชุดเดือนนั้นสวยชุดเดือนนี้สวยอ่ะเพื่อนชวนโม้ต่ออู้ชุดนี้สวยมากเลยนะโยกอันนี้นี่นี่บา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 สุดท้ายผิวหมดเนื้อหมดตัวอีก ก็เลยแบบ ตั้งปณิธานแล้วฉันเล่นตัวชายนี่แหละฉันจะได้แบบไม่ไปหลงกับแฟชั่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ขนาดแบบเล่นตัวชายนะก็แบบ ก็หมดไปเยอะอะ หมดไปกับแบบแหวนแต่งงานแล้วก็เสื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าตัวหญิงอะมันเสื้อคู่ก็สวยเสื้อนู้นก็สวยเสื้อนี้ก็สวย รองเท้าคู่บ้างอะไรบ้างเนาะคำว่าคู่เนี่ยโอ้ยยังไงห้าแสนถึงนะดีใจนิดนึงเย้ตบมือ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  นี่แหละมันเป็นข้อดีของการเล่นตัวชายนะเพื่อนๆก็คือ ไม่สิ้นเปลืองเงินมากแต่ว่าก็สิ้นเปลืองเงินไปกับเรื่องอื่นดีๆขยายสวนนู่นนี่นั่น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 บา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 แต่ถ้าเล่นตัวหญิงนะโหน่าจะหมดเยอะกว่านี้เยอะเลยล่ะเพื่อนๆตอนนี้มันเป็น เกมออดิชั่นเนี่ยมันเป็นเกมที่มีสิ่งยั่วยุเยอะนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะพวกเสื้อผ้าแฟชั่น อู้ยอย่ากัดเท้าอย่ากัดเท้า ไม่กัดมือไม่กัดหูก็กัดเท้าอะตาอะ ทำไมแม่จะตั้งใจเล่นเกมน้องไม่ต้องมาดึงแม่หรอก นี่ แต่ว่าถ้าเล่นกับคนอื่นน่าแบบน่าจะแพ้นะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่านกกระงวน แต่ถ้าเราเล่นนะ เราก็คิดว่าไม่น่าจะชนะ เพราะเราก็เพลอไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ดูจากที่กดนะ อีกอย่างหนึ่งเพลงนี้มันเป็นเพลงนานด้วยนะเพื่อนๆ ก็เลยคิดว่าคงต้องใช้เวลาสักพักอะกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ กว่าจะเล่นเพอได้โหดๆเหมือนเดิมก็คงสักพักหนึ่ง ขออีกสักเพลงหนึ่ง นี่ไง พอเล่นเสร็จติดติดใจ ฮ่าเราอะติดใจแต่คนอื่นอะไม่รู้จะติดใจหรือเปล่านะ นี่ชิเมเจ้าใดชิเมเจ้าใดเผลอแค่หกเองตายแล้ว ถ้าไปเล่นกับคนอื่นก็คงตายแล้ว จริงๆอยากเอาเพลงไหวอ้าปากเบบี้แต่ว่า ตอนนี้เขาว่าไม่น่าจะไหวแหละ เอาไปกดเริ่มเฮ้ย อันนี้เพลงนี้เขาตั้งเป้าไว้สักห้าแสนพอ เพราะว่าหนึ่งเขาแดงด้วยอะไรด้วยเนาะเขาก็ต้องแบบมีเป้าหมายในชีวิต โหพูดแบบ ดูดีมากเลย เราต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะเพื่อนๆ ตอนนี้แบบ เป้าหมายในชีวิตไม่รู้อยู่ตรงไหนหมดแล้ว นกเขาแบบมันไปกินอาหารแล้ว ตานี้แหละขอแก้มือหน่อยเหอะ เธอหน่อย เออให้มันอย่างนี้สิลูก แต่งตัวซะเท่เลยเดี๋ยวกด กดไม่ค่อยได้นี่คือแบบโอ้โหหมดความเท่เลยตัวเรา จริงๆถ้าเพื่อนเขามาเนี่ยเขาจะชวนเพื่อนเขาเล่นด้วยนะ แต่ว่าเพื่อนเขาอะ มันติดสาวมันติดผู้หญิงมันไม่มาเลยพอมันมีแฟนนะมันมันทิ้งเพื่อนเลยอะเออมันติดสาวอะเพื่อนๆดูสิแบบปล่อยให้เพื่อนแบบ เหงา เลยคุยอยู่กับนกแล้วมันบอกว่า เพื่อนเรามันบอกว่าอะไรรู้ไหมเราอะมีนกอยู่แล้วก็คุยกับนกไปนะ อะไรอย่างเงี้ยโอ้ดูฉี่ดูฉี่แบบพอมีแฟนนะก็ทิ้งเพื่อนให้แบบเพื่อนแบบ นั่งเล่นเกมแล้วก็คุยอยู่กับนก น่าเวทนาจริงๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เล่นไปแบบก็บ่นไปบ่นเพื่อนตัวเองไป ดูดิแบบทิ้งเพื่อนอะ มีเมียแล้วแบบ โย่ โอ้โห นั่นไงพูดถึงนกเขาเดี๋ยวมันบินมาอีกแน่เลย <laughs> นี่ ตังอย่าเรียกนะ แม่กำลังตั้งใจเพออยู่ อ้าย ครับ ไม่ต้องเรียกแล้ว ตั้งใจเล่นอยู่ เจอ แต่ไม่รู้โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่ว่าสักสามเพลงก็ได้แล้วนะ เนาะเพื่อนๆเนาะ ถึงไหมเนี่ย โหใจตุ้มๆต่อมๆแล้วห้าแสน ถ้าแดงแล้วไม่ถึงห้าแสนนี่คือต้องกลับไปพิจารณาตัวเองอีกแล้ว อู้หูหูหรือว่าเราแบบอ่อนมากๆเลยนะเนี่ย แบบมีดราม่าแล้วตอนนี้ ตื้อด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 ื้อเดี๋ยวไปหาอันนี้ดีกว่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว แสดงว่าฝีมือยังกลางๆอยู่ โอเค ยังได้อยู่นะ ถ้าไม่ถึงนะ โอ้เศร้า แอบเศร้าเลย <laughs> ยังไงก็ขอ จบเกมไว้เพียงเท่านี้นะ วันนี้ก็เขาวอร์มมือไว้ประมาณสามเพลงนี่แหละ ยังไงก็ถ้าใครชอบ เกมออดิชั่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ วันนี้ก็เขาก็เล่นประมาณเท่านี้เนาะ แล้วก็ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็วอร์มมือแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ